สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และเราเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะ ดูก่อนนะครับ เราจะเล่นสายเวท เราเล่นแบบมวยไทย ตัวนี้เล่นยากหน่อยนะ ไม่หน่อยอ่ะ ถ้าใครเล่นใหม่ๆนะ คือแบบ มันตี ตีแล้วมันขยับไปเรื่อยครับ เราจะต้องเอ่อ เอาท่าหมัดนะครับ ที่ต่อยเป็นลูกพลังออกไปอ่ะ ท่านั้นมันดีมากนะ ไม่ใช่ท่านี้ปะโต้ท่าที่สองนะ
Step up your game.
ได้ไปเอาท่าที่หนึ่งมาแล้ว โอเค ได้มาแล้ว เนี่ย ถ้าที่ปล่อยพลังอย่างนี้นะครับ พอได้มานี้แบบ แม่ เราเทพไป อ๋อ แต่ตัวเนี้ยมันไม่ค่อยดีนะ ไม่ดีเท่าแฟรี่นะ แฟรี่น่าจะดีกว่านะครับ อย่าออกไปนะ อย่าออกไปนะ อย่าตะลานตัน เขายิงมานะ ตัวนั้นนี่เขาก็พอเล่นเป็นมั่ง <coughs> มังกรส้ม มังกรส้ม เพียมังกรส้ม ช่วยมังกรส้มหน่อย
An ally has been defeated.
โอเค ขอบคุณครับ กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน อ่า อย่างนี้ไม่ต้องกลับแล้ว เอา เอาดิ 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 เออ โอ้โห
Ally has been defeated.
ตัวนั้นมันอึดนะครับ มันอึด มันอึด
Enemy has been defeated.
เขาอัพอะไรมามั่งก็ยังไม่รู้นะ โอ้ย จะตายแล้ว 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 จะตายแล้ว
Executed.
ด้านซ้าย ด้านซ้ายไม่มีคนนะครับ อย่ายืนล่อ อย่ายืนล่อ อย่ายืนล่อ
An enemy has been defeated.
อ้าว โดนดิ โดนดิ
You have defeated an enemy.
เอ้า มาอย่างนี้ มาอย่างนี้ ตายสิครับ ตายสิครับ
Enemy has been defeated.
อืม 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 อืม
An ally has been defeated.
อืม มา มา เร็ว เร็ว เร็ว
Defeated an enemy.
รีบเก็บ รีบทำ
An ally has been defeated.
เดี๋ยว มังกรส้ม มังกรส้ม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มังกร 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 ด้านซ้าย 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 โดนยิงด้วยเลย มันจะออกมาเร็ว อืม อืม นั่นแหละ
An enemy has been defeated. Ultimate.
เออเออ
An ally has been defeated.
เออโธ่
Enemy double kill.
เกือบยิงแล้ว เกือบยิงแล้ว <laughs> เกือบยิงแล้ว มังกรส้มนะครับ มังกรส้ม เพราะว่ามังกรส้มสำคัญ ตอนนี้มันก็ โอ้โห ตัวนี้เล่นเป็น โอ้โห คือเราจะต้องทำลายฐานมันก่อนนะ ให้มันเหวอนะครับ นั่น โดนแล้ว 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 โดนแล้ว
Kratos has been defeated. Your team has destroyed a tower.
นั่นนั่น มันต้องยิงเวทก่อนเลย
Ally has been defeated.
<laughs> เอ อ เวทอยู่แผงสองครับ เวทอยู่แผงสอง แผงสองนะ โอ้ยโอ้ยกลับกลับก่อน กลับก่อน อ่า
An enemy has been defeated.
อ่า นี่นี่จะคนเป็นงาน
Double kill. Your team has destroyed a tower.
โอเค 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 โอเค
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
มาแล้ว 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 มาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
อืม
Your team has destroyed a tower.
เอา แต่อย่างนี้ วิ่งดิ
Shut down.
โอ้
Ultimate. Enemy ultimate.
เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะครับ
Double kill.
อ้อย อ่า เรา
Tower has been destroyed.
เจาะ เสา อ่า แถวกลางได้นะครับ สำคัญมากเลยนะ
Just bob and weave.
เออ มังกรส้มครับ ช่วยผมที่ นั่นไงมันจะมาเอา จะมาเอา ทำไม ทำไม
Tower has been destroyed.
เขาไม่ให้เขาไม่ให้หรอก <laughs> อุ๊ย
An enemy has been defeated.
อื้อหื อมาอีกมาอีกเหรอ อืม
Shut down.
ของเราเก่งอะนะ ฆ่าเขาไปสิบแปดนะครับ
Bloodbath.
อืม เจอถ้าไม่ตายผมว่าไป เยี่ยไถไปเรื่อย
Has been defeated.
ไถไปเรื่อย
An ally has been defeated.
เอา
Your team has destroyed a tower.
ตรงกลางนะ โอเคไม่เป็นไร
Ultimate! An ally has been defeated.
Just bob and weave.
อะอะไรนะครับ โอ้โห มาอีกแล้ว มันมาตรงกลางด้วย ด้านขวาก็มา รวมรวมรวมอ่ะเขาเรียกแล้ว เขา เรียกแล้ว
It's all about footwork.
ด้านซ้ายได้ด้านขวา ด้านขวา ด้านขวาเห็นมันมาสองตัว มันไปไหน มังกรม่วงไหม ไม่ใช่ครับ มังกรม่วงไม่ใช่ นั่น เห็นป่ะ มันอยู่แถวเนี้ย อืม โอ้ยโอ้ย ตาย
Enemy has been defeated.
เข้าไปก่อน ผิด ผิดพลาดทางเทคนิค เอ
Shut down.
อ
Double kill. An enemy has been defeated.
โอ้ยเจอเรานี่โห เก่งเนี่ย
Double kill.
ชนะเลย ชนะเลย ของเขาก็น้อยกว่าเรานะ ของอ่ะ แต่ถ้าเราปล่อยไว้นานเนี่ย เขาจะได้ใจ ของมันจะเท่ากันนะครับ เดี๋ยวตีมังกรส้มให้
An ally has been defeated.
Just bob and weave.
Your team has destroyed a tower. Ultimate. Shut down.
เป็นกรรมมานาหมด มานาหมด
Welcome to the
มานาหมด มานาหมด ขอบคุณครับ อืม อ๋อ ด้านซ้ายเขาแตกแล้วนะครับ เหลือเสาขวา ด้านขวาอย่างเดียวนะ มังกรม่วงไหม มังกรม่วง ไหม
It's all about footwork.
ปกติมังกรม่วงผมจะไม่ค่อยเอานะ เพราะมัน มันต้องใช้หลายคนไง สองคนอะไรอย่างเงี้ย มังกรม่วง มังกรม่วง นี่แน่
Just bob and weave.
แล้วคือบางทีอ่ะ อ่า คือเวลาผมเล่นอ่ะ มันบางทีคนเขาไม่เข้าใจหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ
My fists are practically glowing.
เราก็ไม่อยากจะว่าใครนะครับ อืม อืม
An enemy has been defeated.
อืม เกือบตาย
An enemy has been defeated.
กลับบ้าน ไปบุกไปบุกฐานเขา
Onslaught.
แปะแปะแปะ ตัวเราเป็นเทพแล้ว นี่ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน แล้วของที่ผมใส่ ดูได้ จาก
Watch where you're pointing that.
ข้างหลังนี้นะ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ แล้วดูของเพื่อนเราในทีมก็ได้นะ ว่าใส่อะไรนะครับ แต่ผมจะกดของผมอย่างเดียวนะ